We are arriving.
Well, I must have a door in the back of my head where I dump out all the crap so I can just feel solid again. No more sitting around thinking about your hair, 'cause I must have a door in the back of my head.
We have arrived at the school. สวัสดีครับ Hello, สวัสดีครับ ผมละพิน สวัสดีครับ They made such a great work. And you can believe this. This is work for museum sculpture.
นี่คุณครูเนี่ย
นี่ครับ
งานสำหรับ museum เลยนะเนี่ย
จริง
ใครเป็นคนคิด
คนนี้บอกเลยนะครับ
บอกเลยครับ
เรียน จะไม่ค่อยจะอยู่แถวแถวท้ายๆหน่อยนะ
You are the artist, ศิลปินฮะเป็นศิลปินนะใช่ไหม
แต่ว่าความคิด ความพูดการพูด ครับ
เป็นศิลปิน
ชื่ออะไรครับ ชื่อแซม
แซม
แล้ว
ชื่อ
เป็นคนคิดอันนี้ออกมาเหรอคะ
จริงชื่อจริง
ครูคิดให้
ครูช่วยคิด
This is the one that thought about this?
No, together with
No, together, all together.
โอ้โห
Nice. And any
จากของคอมพิวเตอร์
ตัวไหน
เอาไหนใครสาดเลยสาดลงมาหน่อย
สาดเลยทำเลย
So these boxes
Yeah.
these boxes, these polyester boxes seems to have contained computers. We'll find out.
I feel cool as shit 'cause I got no thoughts keeping me down.
Little sculpture, which is not really little, with the rest of straws.
ไอ้นี้
These are straws. This ribbon looking like little objects are made of straw. They cut the straws and they folded them in such a way as to make these little triangular shapes. And I hope these are recycled.
ชื่อผลงานว่าอะไรนะคะ โคมไฟต้นไม้
นี่กระถางนี้พวกเขาประดิษฐ์เองนะ
อ๋อ
นี่แปะนี่ของเขานี่แหละเอากระถางดินมาแล้วก็ใช้ยาแนว
ใครเป็นคนคิดคะนี้ ใครเป็นคนคิด ผมเองชื่ออะไรครับ ชื่ออันครับ ชื่ออัน เป็นหุ่นยนต์และอีกอันหนึ่งเป็นยังไงโชว์ให้ดูหน่อยสิคะ ยกเลยยกเลยเป็นหุ่นยนต์เหมือนกัน ยกสูงสูงเลย ยกสูงสูงเลย อือหือ อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกัน
อันนี้แท่งดำ
ไหนไหนยกขึ้นได้ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ยังไม่เสร็จ
โนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย เป็นบ้านชื่อว่าอะไรคะ บ้านอะไรนะคะ บ้านลดโลกร้อน โอ้โห มีอะไรมั่งในนั้นน่ะ บ้านลดโลกร้อน อันนี้อะไรคะ เร็วเร็วต้องอะไรนะคะ ถังขยะลดโลกร้อน โอ้โหลีลาวดี
'Cause I
ใน Thailand ป.1 ตอนนี้กำลัง
Back of my head.
นะครับครูบอกไว้แล้วว่าโลกสบายชื่อภาพนะครับ ดูเลยภาพนี้มีชื่อว่า แดดมีโทษประโยชน์ก็มีมาก
Yeah, I got a
ต้านภัยโลก ร้อน
beautiful new Asian girlfriend.
นะครับที่หนึ่งนะครับ
She comes over and hangs around for days in my bed.
ขอกราบเรียนเชิญ ท่านผอ. นะครับได้มอบรางวัลให้กับ นักเรียนนะครับ
Yeah, you can't seriously believe I'm thinking about you, man. 'Cause I must have a door in the back of my
ลดมลภาวะลดขยะช่วยโลกเรา ไม่ให้คนโศกเศร้าช่วยโลกเราให้แจ่มใส ขยะเป็นพิษโลกก่อเกิดโรคต่างๆใดหนึ่งโลกหนึ่งหัวใจช่วยกันไว้เพื่อโลกเรา
เป็นชายธนวัฒน์มริดดี อยู่ไหม
การทิ้งขยะ เพิ่มการใช้ของรีไซเคิล
สั้นๆนะครับลดการทิ้งขยะเพิ่มการใช้ของรีไซเคิลเด็กชายกระเดชฉุนกล้าชั้นป .4
ช่วยกันปลูกต้นไม้ให้โลกของเราเป็นสีเขียว ช่วยกันเก็บขยะเพื่อโลกของเรา
ปรบมือนะครับ ต่อไปในช่วงชั้นที่3นะครับ ช่วงชั้นที่3นางสาวมาริสานวลจันทร์โอ้
รักโลกรักชีวิต ร่วมพิชิตการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
ชลันดาก้อนทอง
ร่วมกันประหยัดพลังงานวันนี้ช่วยชาติช่วยโลกในวันข้างหน้า
เก็บขยะรีไซเคิลเพื่อเริ่มต้นโลกใบใหม่
ครับทีนี้ยังมีอีก3รางวัลจำได้ไหมนักเรียนที่คุณครูให้นักเรียนไป เขียนชื่อของเพื่อน ที่เราชอบ ในแต่ละช่วงชั้น มีเพื่อนเขียนชื่อมาว่าชอบมากที่สุดด้วยสาเหตุอันใดนั้น จะสอบถามเพื่อนที่เขียนชื่อ ของเบญจวรรณนะครับ สาเหตุหรือว่าเหตุผลที่ชอบเบญจวรรณ
เพราะเขาน่ารักค่ะ
Because he's cute.
เพราะกมลศรีเป็นคนดีเสียสละค่ะ เป็นคนมีน้ำใจ เป็นเพื่อนที่ดี แล้วก็เป็นคนขี้เล่นค่ะ ให้โลกอยู่กับเรานานๆค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้โลกสะอาดขึ้น
Ragazzi, siamo arrivati finalmente in questa scuola nella regione di Surin. Abbiamo appena fatto un po' di attività con i ragazzi, abbiamo parlato di ecologia, di natura, di recycling, di riciclaggio, non di denaro, di riciclaggio, di riciclo dei materiali provenienti di scarto. E tutti sono stati veramente bravi, tutti i ragazzi. Hanno fatto anche dei lavori, delle piccole sculture che poi vi presenterò. Comunque sia, come consueto voglio dire, i thailandesi sono molto ospitali e hanno organizzato questo bel banchetto di, diciamo, di portate tradizionali di questa regione, di Isan, nel nord-est della Thailandia. Diciamo che io sono uno dei patiti di questa
ขนมจีน
Questo si chiama Kanom Jin.
ขนมจีน
Lui è il giornalista della Channel 3 e abbiamo appena fatto un'intervista con lui. Questo qua è la
ปลาทับทิม
Patatim, ใช่
ทับทิมราดพริก
อันนี้แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานไก่
นี่กินกับขนมจีน
โอเค น้ำจีน E questo è หมู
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 หมู È il maestro di questa scuola, ภาษาอิตาลี
ผมว่าแล้ว ผมว่าจะ ถาม
Il professore di questa scuola è stato veramente geniale nel voler accogliere questa nostra proposta di fare questo lavoro con i ragazzi di questa piccola scuola. Ok, ci dedichiamo al cibo adesso, ci rilassiamo un pochetto e ci vediamo più tardi.
Well, I must have a door in the back of my head where I dump out all the crap so I can just feel solid again. No more sitting around thinking about your hair. 'Cause I must have a door in the back.